มาแล้วครับขบวนเจ็ดห้านะครับผม ตอนนี้ช้าอยู่สิบนาทีนะครับผม กำลังจะผ่านเครื่องกั้นหนองขอนกว้างนะครับผม ตอนนี้ห้าโมงสองนะครับผม ตอนนี้แสงไฟมันแต่ไกลแล้วนะครับผม โอเคฮะ เห็นว่าวันนี้ช่างเครื่องเด่นนะครับผม ช่างเครื่องเด่นนะครับผมทำขบวนเจ็ดห้ามานะครับผม
อ๋อ ก็เจ็ดห้าเครื่องกั้นหนองกว้างกั้นเรียบร้อยครับ
มานู่นละ
ภาคไปด้วยสิ
มาแล้ว โอ้ พุ่งมาแล้วนะครับ ช่างเครื่องเด่นนะครับวันนี้ หนึ่งหนึ่งสามแปด ไปแล้วครับขบวนเจ็ดห้านะครับผม ช่างเครื่องเด่นยิ้มให้ด้วยนะครับเมื่อกี้ โอ้ เศษดินกระเด็นใส่เต็มเท้าเลยนะครับผม ไปแล้ว อ่าเจอกันคลิปหน้านะครับผม